ทิศเยอะเองตักเองนะครับ
ครับ โอ้โห
แต้มที่4กำลังจะมาแล้วนะครับ
โอ้โห มีอยู่
แห้งดีได้พี่ สองทุ่มยี่สิบห้า นาที มีโดดครับตัวนี้
นี่ตัดสินใจถูกต้องนะผสมเหยื่อเพิ่ม ปกติเหยื่อหมดแล้ว
ตอนนี้เป็นการเอาคืนนะครับ เราจะถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ
นี่วะ เข้ามุมวะ
ทิศเยอะเองตักเองนะครับ
ครับ โอ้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 
อยู่ไหมพี่
นะ
อยู่
ละลาย ขอ มา จับหน่อยจับหน่อย จับ
จับคันได้แล้วนะครับ แต้มที่4กำลังจะมาแล้วนะครับ ไม้หลิววิวสวย อ่างแม่ออนของเรานะครับ สู้ดีขนาดนี้ล่ะ
นะไซส์นี้สุดๆไซส์5ไซส์6อะ ไม่ใหญ่หรอก โดนมัน ไก่ร้อนอะ
ที่ให้ถ่ายตัวไหมพี่ ถ่ายตัวไหม เออ
บอกแล้วนะโค้งสุดท้ายไม่ใครก็ใครต้องโดนแน่
ไม่ดีกว่าพี่เดี๋ยว
<laughs> ช่วงเนี้ย ลมเบาๆลมเริ่มโยกเบาๆ
ลอยแล้วนะครับ
โอ้โห ดีอยู่
แห้งดีได้พี่
ล็อกสองอ่ะดูตัวคัน ยาก ไม่ทัน
โอ้โหพี่ถ้าตูดห่วงยืดนี้ผมยอมละ
มันไม่ได้ยืดที่ปลายืดเรา ยก มันสุดนะ สายนี้ ยังพอมีอุ้มอยู่นะ ยังพอมีอุ้มอยู่นะ
ใครยังไม่ได้อุ้มรีบมานะครับยังพอมีตัวให้อุ้มนะครับ
มองฝากถึงโปวินหน่อยโปวิน
นี่
พร้อมวิ่งแล้ว
ม่งไอวินเลยไหมครับเมื่อคืน ใช่ไหมพี่
เออ
ไอวินนั่งตรงนี้ไม่ใช่เมื่อคืนใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ นี่
โอวินนะครับพี่ทีทบอก คุณพลาดแล้วนะครับ <laughs> โดนอบต.ล่อลวงไปคาราโอเกะนะครับ <laughs>
โอ้ยังนี่หว่า
ยี่สกไม่อุ้มนะครับไปอุ้มสาวนะครับ โดนพิทิศเรียบร้อยวันนี้ ดูตัวนะครับ เห็นก็ไม่เห็นนะพี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหพี่
สวยงาม
สวยงามลอยแล้วนะครับ
ไหนนะพวก จมูกอะ
<laughs> ต่างหูดังเลยพี่ อะไรนะครับช่วงนี้ให้คนอื่นตักไม่ได้ครับ มีวางยาอาจจะมี ทิ่มจมูกนะครับ โอเคพี่ งูบยอมวะแห้งดีขนาด
มาวะ ทิ้งตัว มาก ยอด
มาลอยมาแล้วครับ โอ้ยยังไม่ยอมเตื้อ
ยอมแล้วล่ะหนัก
ไงไงไง เรียบร้อยครับผม
แต้มที่สี่
แต้มที่4มาแล้วนะครับพ่อต้นโอ้โหพี่7ปลายวะเนี่ย
อันนี้ถึง7แน่เนาะ
ถึงพี่
ถึง
ครับ
แน่นอน
แอดมินพิทิศของเรานะครับ
นี่นะครับ มาแล้ว
แต้มที่4อ้าว
ตู้กับข้าวแม่ออนอ่ะ
<laughs> พูดได้นะ7กว่ามี โอ้สีมันสวยนะ ไปเลย
โอ้แขนล้าว
ไหน
จะทิ้งเซฟอีกทีก็กลัว
ไหนยกมือให้ยกมือให้
นะจะทิ้งเซฟอีกทีก็เสียชื่อไว้ ก็เสียชื่อ มีเกาะตรงไหนอีกไหม มีขอไม่มีอะไรโอเค
ไม่มี
จบข่าว โอ้ร้อนโลก
โอเคเรียบร้อยนะครับ แอดมินของเราแต้มที่4ของปีนี้นะครับ โปรต้นนะครับ
ยังไม่สิ้นเดือนนะครับ
ยังเป็นสิ้นเดือน รีบๆมาแล้วโปรต้น
ยังมีเวลา ยังมีเวลาให้อุ้ม โอเค ถ้าผมจะเอากลับไปผมต้อง ทิ้งไว้บนนี้เลย
ตัววันนั้นหมดเลยพี่
ฮะ
ตัววันนั้นหมดแล้วอ่ะ
ตัววันนั้นเป็นปลาหวานนะครับ เมียผมเปลี่ยนแปลสภาพเป็นปลาหวานนะครับ
ดู
วันนี้
แอดมินเราทำนะครับเอายี่สกไปทำปลาหวานเฉยนะแม่ไม่ให้เกียรติปลาเลยนะ <laughs>
โอเคครับผม
โอเคครับพี่
เดี๋ยวผม พี่ปิดกล้องเลยครับ
เอา
ตู้กับข้าวแม่ออนอ่ะ